ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ของวันที่1กันยายน 2566 ครั้งที่ผ่านมาอาจารย์ก็ให้ความโดดเด่นที่ 58 แล้วก็ 14 เพราะเขาจับคู่มาให้ ส่วน 69 เนี่ยออกแล้วนะคะ และที่ต้องระวังก็คือ 37 แล้วก็ 32 และดาวชุดตรีเทพ 578 นะคะ อาจารย์จะให้ดูทะเบียนรถ ค่ะ อาจารย์ไปทำพิธีร้างที่แล้วก็ขออนุญาตสร้างบ้านนะคะ เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็อีกประมาณปีหนึ่งเสร็จ จริงๆอาจารย์ไปทำหลายครั้งแล้วไม่ได้เอามาบอก แต่เห็นถูกทุกครั้งเลย ครั้งนี้เอามาบอกไม่รู้จะถูกหรือเปล่า <laughs> ค่ะ เราก็มาเข้าเรื่องของเรานะคะ ครั้งที่2เนี่ยก็จะมาบอกว่าในแต่ละราศีเนี่ยมีเลขอะไรโดดเด่นนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ราศีเมษ 58 02 75 78 นะคะ ต่อไปราศีพฤษภจันทร์เป็น 11 แท้แก่รักพฤหัส 4 ทรงศักดิ์แช่มช้อย สุข3ดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่ 026027 ต่อไปราศีมิถุน 58691420 ต่อไปราศีกรกฎ 695814 ต่อไปราศีสิงห์ 141747 ต่อไปราศีกัน 343214 ต่อไปราศีตุล 601458 ต่อไปราศีพิจิก 307014 ต่อไปราศีธนู 5857 7832 ต่อไปราศีมังกร 7374 5869 ต่อไปราศีกุม 78 58 57 27 ต่อไปราศีมีน 27 75 78 57 32 ครบแล้วนะคะ อาจารย์อยากจะฝากไว้สักนิดหนึ่ง ชุด 5 7 8 และก็ชุด 4 โง่ลัก 4 5 6 ซึ่งได้ตำแหน่งราชาโชคทั้ง 3 องค์ น่าสนใจยิ่งนัก แต่ดาวนะจับยากแน่นอน เพราะดาวแต่ละองค์เนี่ยมีความโดดเด่นมาก อย่างดาวพระเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวพระจันทร์ก็เทวีโชค ดาวพระพฤหัสบดีก็ราชาโชค ดาวพระราหูก็เทวีโชค ดาวพระศุกร์ก็ราชาโชค ดาวพระอาทิตย์ก็ได้เกษตราธิบดี ดาวพระพุธก็ได้ตำแหน่งราชาโชค แล้วก็มหาจักร ดาวพระอังคารก็ได้ตำแหน่งมหาจักร 3414 เนี่ยระวังไว้ดีๆนะคะค่ะก็ในวันที่ 1 กันยายน 2566 นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดี มีความสุข ถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ